หนังมาก
หนังหนังไหมหนังไหม
เต็มตัวเลย
โอ้โห
เออทำไมไม่ร้อง
ผม คุณแม่ส่งรายชื่อเพลงมาช้าไปผมส่งเพลงดิวไปเรียบร้อยเขาต้องรีบซ้อมผมอยู่แต่กองละคร
ก็ต้องซ้อมกับดนตรีค่ะคุณยายคะ
วันหลัง ไปหาที่กองเลย
ไม่ไม่ไม่คุณยายค่ะจริงๆค่ะเขามีโอกาสซ้อมหรือว่าวันอะไรมีวันเดียว จ้ะ แล้วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีนะ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ รักนะน้องชาย ถ้าอยากให้ตุ้ยตั้งใจทำงานแล้วก็ ไปติดตามต่อไป ของเจ็ดแปดเก้าและสิบ นะคะ ก็เราก็จะดูแลกันตลอดไปนะคะ เพราะว่าพวกเรา รักตุ้ยค่ะ เราจะตุ้ยเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ตุ้ยคะห้าปีแล้วนะรู้แล้วว่าทำไมบ้าง ต้องต้องขอโทษที่ไฟมีปัญหาในช่วงแรกนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราตัดมาเป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆมีเยอะกว่านี้ ต้นฉบับทั้งหมดที่ไม่ตัดต่อจะส่งให้ถึงมือตุ้ยทุกๆคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่มาไม่ทันไว้โอกาสหน้าแล้วกันค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณครับ
ตั้งใจทำงานแล้วก็ขอให้
นะก็ เมื่อกี้ เราเราก็มักจะได้รับสารจากผู้หลักผู้ใหญ่เสมอ นะฮะแล้วก็ นี่ก็เป็นพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมนั่งข้างแม่ผมผมเจอคุณแม่คนเก่าคนรักของผมก็ ผมก็ซิบใส่นี่เลยบ้องหูข้างขวา ขอเพลงอะไรเพลงไม่เห็นร้องเลย ไม่ใช่ผมก็เลยบอกผมก็เลยหันไปบอกเหตุผลบอกว่าพอดีมันกระชั้นชิดมาก แค่ประมาณอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์เองเลยรีบคิดรายชื่อเพลงให้พี่นัทภายในวันเดียวแล้วก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วก็มีอุบิเหตุนิดหน่อยด้วยความที่ผมอยู่แต่กองถ่ายไงไม่มีโอกาสที่ได้เจอพี่โอ รจนิน มั่นคำ นะครับ นะ นามสกุลเปลี่ยนแล้วทุกเจ้าเนี่ยสวยแล้วเป็น และคือรายชื่อเพลงอยู่ที่พี่เขาครับคุณแม่ก็เลยไม่ได้เอามาให้ผม วันหลังแนะนำไปที่กองถ่าย ไปหาเขา เขาจะรออยู่ตรงนั้น นะ ต้องขอโทษด้วยไม่ไม่ทราบขอเพลงอะไรบ้างไหนไหนแม่ลองพูดสักเพลง แม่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 ขอเพลงอะไร ใจเหลือเหลืออ๋อชอบด้วยเหรอ ตอนนี้ป้อมร้องเพลง ลำพังรัก ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมกันมาขนาดเมื่อกี้เพลงเตรียมมายังล่มเลยแม่ นะฮะรอบหน้าสามชาตินะ นะ อย่างน้อย อย่างน้อยวันนี้ผมไม่ใส่กางเกงขาดแน่ คนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมแต่กางเกงขาดไม่มีนะในตูดเติดไม่มีขาดนะ ไม่มี นะเสื้อผ้าเรียบร้อยโอ้ยให้ดอกไม้ด้วย โอ้ วันนี้วันนี้เปลี่ยนตัวเองนะฮะแม่นะลูกชายที่ดีนะฮะ ใส่ใส่ต่างหูได้ป่ะ ได้นะได้ ใส่ใส่อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม <laughs> รู้ป่ะแม่ตอบว่าเฮ้ยมึงจะใส่อะไรใส่ไปเถอะ บาปกรรมนะเล่นเล่นเล่นอยู่เลย อย่างที่บอกว่าขนเพลงใหม่มาอยู่นะฮะนี่วันนี้เราได้รับเกียรติพี่ตีจากกีตาร์ผมระดับกีตาร์คิงอย่างพี่ตีเนี่ยเล่นกีตาร์ผมได้เลยนะฮะก็เป็นเป็นบุญของกีตาร์ผมมาก นะฮะ รองเท้าเขาเรียนสูงนะฮะ ด็อกเตอร์มาร์ติน จบด็อกเตอร์ เป็นมุกที่ลาวมาก ไม่จะแอร์ตามเลยอ้าว